นะคะเอ่อพนักงานรับผิดชอบตำบลสวนขันนะคะ วันนี้มาเยี่ยมกลุ่มเอ่อเต็มเติมเต็มการค้านะซึ่งเอ่อได้ทำโครงการขอรับการสนับสนุนทุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะวันนี้มาเพื่อเอ่อเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างการรับรู้กับเอ่อสมาชิกกลุ่มที่จะทำการกู้เงินนะคะ ก่อนอื่นขอได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว นางจรินพรเติมเต็มค่ะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางศิริดาเรศดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวชลิตาเรศดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราไม่เรามาติดตามกลุ่มพร้อมกับเอ่อคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสวนขันนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนริวรรณศิลปรัตน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสวนขันค่ะ สวัสดีค่ะ นางดิฉันนางนรมนธนาภรณ์คณะทำงาน ขับเคลื่อนบทบาทสตรีของหมู่ที่แปดตำบลสวนขัน สวัสดีค่ะ นางสาวสุภาพรสุขจันทร์ค่ะ คณะกรรมการขับเคลื่อนสตรีตำบลสวนขันหมู่ที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญใจบุญรัตน์ค่ะ คณะทำงานขับเคลื่อนบทบาทสตรีของกลุ่มสวนขันหมู่ที่เจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะฉันชื่อบัญชีของเราจากคณะทำงาน ของหมู่สองสวนขัน
อ่ะนะคะ ทีนี้เรามาวันนี้นะคะมาเพื่อติดตามนะคะเอ่อ เตรียมความพร้อมของโครงการก่อนที่จะได้รับการสนับเอ่อสนับสนุนงบประมาณนะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตถามนะคะประธานหรือสมาชิกแล้วแต่นะมีเหตุผลหรือแรงจูงใจอย่างไรถึงได้ทำโครงการนี้นะคะ
ค่ะ คือขั้นแรกก็คือว่าทางร้านน่ะก็ทางกลุ่มก็คือได้มาใช้พื้นที่ของร้านเติมเต็มการค้าเพื่อที่จะทำโครงการนะคะ ซึ่งโครงการอ่าที่ก่อนที่จะทำโครงการนี้ก็ได้ทำทำการสำรวจจากกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าก็คือในละแวกนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือใช้อ่ามีอาชีพทางด้านการเกษตรค่ะ ซึ่งในพื้นที่ที่เขาจะใช้อ่า ทางด้านการเกษตรนี้ส่วนใหญ่ก็คือพื้นที่เขาจะมีประมาณไม่เกินสิบไร่อะค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คือว่าเขาจะอ่าจำเป็นจะต้องใช้จำพวกวัสดุอุปกรณ์ทางด้านการเกษตร
ค่ะนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่มาร่วมติดตามเอ่อกลุ่มเติมเต็มการค้าในวันนี้นะคะ ก็คือท่านผู้ช่วยวิรัตการจนะครอดนะคะ ซึ่งวันนี้เอ่อมาแทนผู้ใหญ่บ้านบัญชานายบัญชารารักษ์นะซึ่งติดภารกิจนะคะ ซึ่งเอ่อในรายละเอียดของโครงการผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีหน้าที่รับรองโครงการนะคะนะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้ช่วยได้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิรัต กาญจนาโคตร ทำมาทำหน้าที่แทนรับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้าน คือนายบัญชารักษ์ ครับ
บ้างคะ อืมได้ค่ะก็คือว่าทางกลุ่มก็คือมีนโยบายในการชำระก็คือว่าจากผลกำไรของการประกอบการนะคะคือเราจะแบ่งผลกำไรตรงนี้เพื่อที่จะไปจ่ายก่อนนะคะ ไปจ่ายให้กับคณะการขับเคลื่อนก่อนเสร็จก็คือมาจะเอาเงินในส่วนที่เหลือก็คือมาใช้ในลักษณะการออมก็คือโอนเงินเข้าบัญชีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะเอ่อก็ขอสรุปนิดนึงนะคะว่าในการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเอ่ออย่าลืมวัตถุวัตถุประสงค์หลักของโครงการนะคะเราให้เราให้ท่านกู้ยืมเพื่อหวังให้เกิดรายได้นะคะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเอ่อสมาชิกทั้งสามท่านที่ได้กู้ยืมเงินนะทั้งนี้ทั้งนั้นขอเน้นย้ำในเรื่องของหนึ่งนะคะการใช้จ่ายเงินให้ตรงวัตถุประสงค์นะคะขอกู้เพื่อทำอะไรขอก็ขอให้ได้ใช้อย่างนั้นนะคะอันที่สองนะคะในเรื่องของการชำระหนี้นะคะ ถ้าท่านได้รับเงินกู้ยืมแล้วนะคะการชำระหนี้จะมีการชำระทุกเดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้รักษานะคะ ความสามารถหรือว่าความรับผิดชอบที่จะต้องชำระหนี้ให้ตรงตามสัญญาครบทุกเดือนนะคะแล้วก็อันที่สามเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นจากกลุ่มของท่านก็คือในเรื่องของการที่จะเอื้อประโยชน์กับชุมชนซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าก็คือกลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะคะที่จะได้ใช้ประโยชน์ ต่อเชื่อมโยงจากโครงการที่ได้ท่านจะได้รับเงินกู้ยืมจากโครงการนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ